นี่หลังจากดอนพระ อ่าเพื่อนไปเมืองดอนปู่ขุมเงินแล้วก็สิมานมัสการมาไหว้พ่อปู่ผ่านซึ่งนี่ซ้ายมือก็สิเป็นบ่อพันขัน นะครับอยู่ขวามือนี่เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนโซนสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดหนองฮีครับนี่ก็ใกล้สิฮอดแล้วครับ ตรงนี้ซ้ายมือแตะกอนนี่สิเป็นน้ำบ่มีหลังจาก อ่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเขื่อนประมาณเกือบห้าสิบกว่าปีหกสิบกว่าปีก็เลยกลายเป็นสภาพนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นแห้งครับนาแล้งสีแห้งเขาเจ้าทำบ่อของบ่อเกลือครับ
อืม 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 อืม
นี่พอปู่ผ่านมันก็อยู่ขวามือครับปู่ผ่านปู่วงเลยครับ
โอ้บารมีเพิ่นไอ้
ซ้ายมือ
บริวารเพิ่นสร้างมาสร้างเด้
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตจอดรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะคอยลงครับ
อ๋ออ๋อ โอ้มา
เออเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเออ
นี่แหละครับพี่น้องที่บอกจากันมานำรถมาฮอดแล้วข้างหน้าที่เห็นอยู่คือ อ่าศาลปู่ผ่านภูวงศ์เนาะครับเนาะเดี๋ยวที่ขึ้นไปไหว้ นี่พญาช้างสารเป็นนายประตูทวารเฝ้าทางขึ้นบ้านขึ้นเมืองเพิ่น ปูนตั้งอยู่เทิงนะครับปู่ผ่านภูวงศ์เขาก็ต้องมานะไอ
ดอกไม้กันเหรอ
เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมี
เขาเอิ้นการคันทาจ้ะ
อ๋อ ขั้นตอนเฮ็ดจังไดเนาะครับแม่ค้าเนี่ย
จ้ะ
ขั้นตอนเฮ็ดจังไดแน่
ถ้าเขา เอาไปเนี่ยก็ไปบอกเพิ่นว่า ต้องการหยัง
อืม
ของานขอการขอโชคขอลาภ
อืม
ถ้าได้แล้วจะเอาหยังมาให้เพิ่น
อ๋อ
เราให้ไกลโตเฮาก็เว้าไปจ้ะ
ครับ
หมอรับสิ่งหมอรับสิ่งพี่
อืม อืม
ขันขายที่สิบหกไรได้ขอหมอรับสิ่งให้
เอาเอา
อืม
บุญผู้พาน
เพิ่นขอได้อยู่ได้จ้ะ
เออ
อืม
มาขายที่ขาย
ไอ้เย่เย่เย่อยู่วัดเด้อ
อยู่สาแก้วจ้ะ
สาแก้วเออมาอยู่พี่นี่
จ้ะ
เว้ย
มันเป็นครอบครัวพี่บ่
ได้ ได้ผัวอยู่ที่จ้ะ
ไอ้อยู่วัดเลย ไอ้ลูกผู้ใดวะ
อืม
ลูกผู้ใด
หกสิบก็มีสิบบาทก็มีอันนี้หกสิบ
อ๋อไอ้ เตี้ยไงของไอ้ช้อนบอกมันว่าอ๋อถ้าพอเรายังอยู่อยู่บ่
ตายแล้วจ้ะ
ครับเฮาก็สิขึ้นมาเทิงแล้วครับสิมาไหว้ปู่เนาะครับเนาะ ก็สิมีดอกไม้ธูปเทียน น้ำเปล่าน้ำหวาน นี่มาไล่ นะเป็นการ บอกขามบอกไก่นี่ปู่ผ่านภูวงศ์เขาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นะ มาจุดธูปจุดเทียนตรงนี้ ก่อน เดี๋ยวสิได้ เว้าไหว้ขออนุญาตไหว้เพิ่นก่อนเนาะจะได้เว้าเรื่องเล่าวความเป็นไปเป็นมาจั่งใด ให้พี่ให้น้องฟังในปู่ผ่านเฮาครับ สักครู่หนึ่งพี่น้องเด้อขออนุญาตจุดธูปเทียนไหว้เพิ่นก่อน เรื่องเล่าวความเป็นมาของปู่ผ่าน ภูวงศ์นี่ก็ ผู้โถผู้เฒ่าคนโบร่ำโบราณเนาะเพิ่นก็เว้าบอกกล่าวว่า ปู่ผ่านภูวงศ์นี่แต่ก่อนเพิ่นก็สิอยู่กับพื้นดินธรรมดานี่ล่ะบ่มี มีแต่ศาลซื่อๆพี่น้องมีแต่ศาลซื่อๆคล้ายๆเป็นศาล อ่าไม้เก่าๆซื่อๆ ต่อมาน่ะก็เพิ่นก็ฤทธานุภาพปาฏิหาริย์เพิ่นเนาะ ผู้ใดแต่ก่อนบ้านเราก็มีการลักงัวลักควายกันของหายอิหยังต่างๆเนี่ยก็มาบนบานศาลกล่าว มาขอเพิ่นมันก็ได้คืนลูกเต้าเหล่าหลานเรียนจบไปสอบเป็นข้าราชการมาขอเพิ่นเพิ่นก็ให้ บางคนอ่า อยากถูกเลขถูกหวยมาขอเพิ่นก็ได้สมความหวังจั่งซี้นะ บางคนอยากเป็นนายกอบตอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านอยากเป็นกำนัน มาไหว้มาขอเพิ่น อ่าก็สำเร็จจั่งซี้นะมันก็เลยแบบเป็นด้วยฤทธานุภาพเพิ่นเนาะ นะอ่า บางคนมาขอยอดขอให้ผู้ติดตามมียอดวิวหลายๆอ่าเฮ็ด YouTube เฮ็ดอิหยังซี้เพิ่นก็ให้นี่น่ะอ่าถ้าศาลาหลังนี้แต่ก่อนบ่มีเนาะครับเพิ่นอยู่เป็นศาลกับพื้นดิน ผู้สำเร็จนะสมความมุ่งมาดปรารถนาด้วย อ่าปู่เพิ่นให้ศีลให้พรให้ความสมหวัง สำเร็จน้อยสำเร็จหลายอ่าก็เอามาตุ้มมาโฮมรวมกันแล้วก็มาเลยสร้างเป็นมณฑปสูงๆงามๆให้เพิ่นอยู่ เนาะครับแล้วก็ปู่ผ่านภูวงศ์นี่แต่ก่อนก็บ่มีรูปร่างตัวตนดอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเว้าให้ฟังว่า เอาแม่จ้ำหรือนางเทียมแต่ละหมู่บ้านน่ะรวมแล้วยี่สิบแปดนาง นุ่งขาวห่มขาวมานั่งทำสมาธิคือมาเข้าทรงนั่นล่ะพี่น้องเพื่อสื่อสารทางจิตว่า ปู่ผ่านภูวงศ์เนี่ยอ่ามาเข้าทรงว่าเพิ่นหน้าตาเป็นจั่งใดก็ถามกันแล้วก็มีคนคอยสเก็ตภาพหน้าตาเพิ่นตามคำบอกเล่าตอน นางจ้ำนางทรงนางเทียมกำลังเข้า ทรงอยู่นี่นะ ยี่สิบแปดคนเว้าตรงกันก็คือเพิ่นน่าสิเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้หน้าตาเพิ่นเป็นจั่งซี้จั่งได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง สำหรับดาบเพิ่นถืออยู่ก็เป็นดาบอยู่ในฝักเนาะเป็นอ่าปริศนา อ่าธรรมว่าคนเราต้องคมในฝักบ่จำเป็นต้องซักออกมาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นความเป็นมาจนได้สร้างเป็นรูปปั้นเพิ่นไว้ให้ลูกหลานเคารพสักการะบูชาไปอยู่ไกลอยู่ไกลทางใดกลับมาบ้านมาส่องก็ต้องมากราบมาไหว้มาบอกมากล่าวเพิ่นขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็สิคลาดแคล้วปลอดภัยปู่ก็สิได้รักษาครับพี่น้อง บ่อที่ว่า
หนาแรงนานี่น้ำมันมีเบิดน้ำ
อืม
น้ำแต่มันก็มีใครอยู่ข้างในเด้มันบนอยู่ข้างนอก
อืมอืม มันซึมออกมาตลอด
ครับ
อ่าเขาจังว่าเอิ้นใส่ขันตัก
ขันตักพันขัน
อ่าจังใดก็บ่แห้งเขาเลยเอิ้นว่าบ่อพันขัน
ไปแปลว่าเป็นบ่อพันขัน
อืมบ่อพันขัน
ตรงนี้สมัย ก่อนเมื่อหาสิบหกสิบปีครับเป็นการทำบ่อเกลือ
อืม
เออบ่อเกลือ บ่อเกลือสมัยก่อนเนี่ย
ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดเกลือ
เกลือชุมชนเกลือแต่ละหมู่บ้านของชุมชนมาทำบ่อเกลือเนี่ยถือว่าเป็นครับ
อืม อืมอืม
ว่าเป็นสภาพนี้เอาเย่สวัสดีเย่ สวัสดีเย่อันนี้ขายดีวะ เออ ต้นนี้เกือบห้าสิบหกสิบปีแล้วแต่ก่อนนี่บ่มองแล้วลึกประมาณเกือบเดี๋ยวไปนี่เส้นเห็นคนตัวน้อยๆแต่พอมันลึกมันมองไปมันพื้นแต่ก่อนมันลึกมันน้ำเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ก็สิมีงานได้ข่าวว่ามีงานแข่งเรือ
แข่งเรือหลังจากออกพรรษา
ออกพรรษา
ครับ
อ๋อ เป็นงานประจำปีให้ปู่เพิ่นอืม
จำปีของ ของอำเภอหนองฮีเพราะตัวนี้ฝั่งนี้มันจะเป็นของอำเภอหนองฮี
ของเพิ่น อืม
ฝั่งพูดจะเป็นอำเภอ สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
เขตจำปาขัน
อืม
ใช้แม่น้ำบ่อพันขันเป็นที่กั้น
เป็นกันอืม
ศูนย์ร่วมครับ
อืมอืมอืม
เป็นอยู่ของ ของพี่น้องชุมชนแต่ละหมู่บ้านมาซอยเวลามีกิจกรรมมันก็จะมาเฮ็ด งานแต่ละคนนี่ก็เป็นการ เสริมรายได้ของพี่น้อง
ในชุมชน
ในชุมชนครับก็เป็นรายได้หลังจากพอปูปานมันก็
อืม
มาก็มีการซื้อของถวายพระที่นี่ราคาบ่แพงครับพี่น้องบ่ต้องมาคันมาไหว้มาปูนี่มามาเอามาอุดหนุนพี่น้องราคานี่บ่มีแพงบ่มีการแบบว่า มาขันภาษาบ้านเฮาว่ามาชงมาชาร์จบ่แม่ครับมันอยู่แบบสภาพอยู่ด้วยความดีอยู่ด้วยคุณธรรม
อืม
ครับ ด้านนู้นก็เป็นวัดบ่อพันขันครับเดี๋ยวพาเข้าไปเมืองบ่อพันขัน มีพญานาค
เพิ่นที่มีรูปปั้นพญานาค ก็เป็นตำนานเล่ามาครับอ่าเมืองจำปาขันเนี่ยก็ที่มีกษัตริย์ เอ่อ เป็นโอรสชื่ออุ อุมาอุทุมพร คืออย่างนะครับ หลงรักมักสาวสองคน นะเกิดการต่อสู้กัน นะ เจ้าเมืองจำปาขันก็เลยต้องเอื้นพญานาคมา มาพ่นพิษ พิษก็เป็นพิษเข้มก็คือกลายเป็นบ่อเกลือเพิ่นว่าจักอีแม่นหรือจังได๋ <laughs> นะครับ
ประวัติ ความเป็นมาของบ่อ
ครับอ๋อนี่ครับเพิ่นมีประวัติบ่อพันขัน นะครับตั้งอยู่ในอำเภอหนองฮีตำบลเด่นลาดร้อยเอ็ด
ที่ แต่ก่อนก่อนที่แยกมันเป็นหนองฮีเป็นอำเภอพนมไพรก่อน
พนมไพรอ๋อ
แล้วก็แยกเพราะว่าตำบลเด่นลาดเป็นอำเภอโซนใต้สุดที่กระพ้นทราย
อืม บ่อพันขันเป็นบ่อน้ำจืดธรรมชาติขึ้นบนก้อนหินทรายแดงกว้างหกนิ้วลึกหกนิ้ว มีน้ำผุดขึ้นมาไม่ขาดสายตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดชาวบ้านเรียกว่า น้ำสางคก
ตอนนี้
ตำนานความเสื่อทางพุทธศาสนาบ่อพันขันเพิ่นว่า นั่นนะ
ทีนี้มันหน้าฝนหน้านะมันก็เลยน้ำท่วม
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าฝนน้ำมันท่วมก็เลยบ่ได้พาไปพี่น้องไปเบิ่งครับแต่ว่ามีภาพสมัยเก่าเพิ่นเฮ็ดไปให้เบิ่งเนี่ยผู้โตผู้เฒ่า ก็สิเป็นบ่อหินจังซี่แหละครับนี่ บ่อหินน้ำก็ผุดขึ้นมาไหลซึมขึ้นมาตักจังไดก็บ่แห้งเป็นสิบขันยี่สิบขันร้อยขันพันขันก็บ่แห้งมีขัน นะเพิ่นเอิ้นว่าบ่อพันขันนะครับประวัติเพิ่นเขียนไว้ เนาะพี่น้องเนาะผ่านไปผ่านมาทั้งพี่นะครับ กับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมากราบมาไหว้ด้วยครับตื้อบ้านหนองคูนอำเภอหนองฮีเอ่อตำบลเด่นราษฎร์อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด นะบ่อพันขันปู่ผ่านภูวงศ์ นะสมความตั้งใจจงสำเร็จจงสำเร็จคุณเด้นะครับพี่น้องหลายคนประสบความสำเร็จ มื้อนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะหิวข้าวแล้วนะครับผู้อนซ้อยสิ้น อ่าไว้ถ่าอยู่บ้านก็โทรนำหลายเที่ยแล้วท้องก็ห้องพี่น้องเอ้ย นะครับขอบคุณพันตำรวจโทสมานบอชนนะครับนำผ้านำเที่ยวเป็นไก่ลูกหลานปู่ผ่านภูวงศ์เกิดอยู่นี่ว่าสันนะครับขอบคุณหลายครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ